ข้อที่ 8 ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นม.4 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ปรากฏผลดังนี้ มัธยฐานของคะแนนทั้งหมดเท่ากับ 53.5 ซึ่งอยู่ในช่วงคะแนน 50 ถึง 59 มีนักเรียนสอบได้คะแนนต่ำกว่า 49.5 คะแนน 70 คน สอบได้ต่ำกว่า 59.5 คะแนน 85 คน โรงเรียนนี้มีนักเรียนม.4 กี่คน เพื่อให้ดูง่ายขึ้นเราก็จะนำสิ่งที่โจทย์บอกเรามาเขียนเป็นตารางก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เขามีพูดถึงกี่ช่วง ดูว่า เขาพูดถึงแค่2ช่วงเนาะ ถ้าเรามาเขียนตารางเราก็จะได้ประมาณนี้ ช่วง 40 ถึง 49 แล้วก็ช่วง 50 ถึง 59จากสิ่งที่เขาบอกว่า มีนักเรียนสอบได้คะแนนต่ำกว่า 49.5 70 คน ทำให้เรารู้ความถี่สะสม ว่าความถี่สะสมของช่วง 40 ถึง 49 มี 70 แล้วเขาก็บอกต่ออีกว่า สอบได้คะแนนต่ำกว่า 59.5 มี 85 คน ก็ทำให้เรารู้ความถี่สะสมของอันนี้นี่เอง ว่ามี 85 คน ต่อไปเมื่อเรารู้ความถี่สะสมเราหาความถี่ได้ถูกต้องปะ เราหาความถี่ได้แค่ของช่วงนี้ แต่ช่วงนี้เรายังหาไม่ได้ เรามาดูว่ามันต้องใช้หรือเปล่านะ ต่อไปสิ่งที่เขาต้องการก็แค่หาจำนวนนักเรียนม.4 ถูกต้องปะ พี่คิดว่าแค่เรารู้ช่วงนี้มาช่วงนึงมันอาจจะเพียงพอแล้วก็ได้ เขาให้มัธยฐานของคะแนนมา ตำแหน่งมัธยฐาน ทุกทีเวลาเราทำใช่ไหมเราก็ต้องหาตำแหน่งมัธยฐานก่อนถูกต้องปะ ตำแหน่งมัธยฐาน ก็คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดหาร2ถูกต้องปะแล้วทีนี้ก็เอามาเข้าสูตรว่ามัธยฐานเท่าไหร่อันนี้ 53.5 ก็ได้เป็น 53.5 เท่ากับ ขอบล่างของช่วงนี้ เพราะมันอยู่ในช่วงนี้ถูกต้องไหมมันอยู่ในช่วงนี้ เราก็จะเอาขอบล่างของช่วงนี้มา บวก กับอะไรบ้าง ค่าตำแหน่ง ลบอะไร ลบความถี่สะสมชั้นล่าง หารด้วยความถี่ของชั้นนั้น แล้วก็คูณด้วยความกว้างอัตภาคชั้น เราก็แก้สมการ หาค่า n ออกมา เราหาได้แล้วว่า n เท่ากับ 152 นั่นเอง ถูกต้องปะ เพราะฉะนั้นเราก็หาได้แล้วว่านี่คือจำนวนนักเรียนม.4 ทั้งหมด เห็นป่ะว่าข้อนี้ไม่มีอะไรง่าย มันก็คือ เราก็มาดูสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาเรื่อยๆ แล้วเราก็ลองมาเขียนตารางแบบนี้ดูเพื่อให้ แบบ เห็นอะไรง่ายขึ้น สิ่งที่เขาพูดถึงก็มี สอบได้คะแนนน้อยกว่า 49.5 ทำให้เรารู้ว่าความถี่สะสมของชั้นเนี่ยคือ 70 นั่นเอง แล้วต่อไปที่เขาบอกก็คือสอบได้คะแนนมากต่ำกว่า 59.5 มี 85 คนทำให้เรารู้ว่า ต่ำกว่า 59.5 ก็ต้องเป็นความถี่สะสมของตรงชั้นนี้ เนี่ยเราก็ได้ตารางออกมาแบบนี้ เมื่อเรารู้ความถี่สะสม2ชั้นทำให้เราหาความถี่สะสมชั้นนี้ได้ถูกต้องไหม เอ้ยขอโทษ เมื่อเรารู้ความถี่สะสม2ชั้นนี้ทำให้เราหาความถี่ของชั้นนี้ออกมาได้ ต่อไปเราก็ต้องหาจำนวนนักเรียน สิ่งที่เขาบอกมาต่อเขาก็บอกมัธยฐานมา เราก็แค่หาตำแหน่งมัธยฐาน เสร็จแล้วเราก็มาแทนเข้าในสูตรก็คือขอบล่างเท่ากับ มัธยฐานเท่ากับขอบล่างบวก ตำแหน่งมัธยฐาน ลบ ความถี่สะสมชั้นล่าง หารความถี่ชั้นนั้น คูณด้วยความกว้างอัตภาคชั้น เสร็จแล้วเราก็หาจำนวนนักเรียนออกมาได้ว่าเท่ากับ 152 คนนั่นเอง ข้อนี้ก็เป็นสถิติง่ายๆที่ไม่มีอะไรนะ ก็ขอผ่านไปแล้วกัน